เรามาจะมาปรุงกันแล้วนะครับ นี่เรามาปรุงกันเลยนะครับ เอ้ยแป๊บนึงนะครับหาอุปกรณ์ติดมาก่อน ก่อนปรุงก็จัดไปสักเล็กน้อยนะครับ นี่ครับ สุดยอด <laughs> นี่ครับหนัง กับแกล้มก็อร่อยนะครับ นะครับเรามาปรุงเลยนะครับพริกที่เรา เจียวไว้แล้วนะครับนี่ ใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปก่อนนะครับ นี่แบ่งครึ่งนะครับ อันนี้ ยำแบบแห้งนะครับ ก็ใส่ มะเขือเกี้ยลงไปเลยนะครับครึ่งหนึ่งนะครับลองใส่เยอะนะครับ คุเลคุเลนะครับ นี่จะยำแบบน้ำนะครับ แบบแห้งอยู่นู่นนะครับ แบบน้ำนะครับ ผงอร่อยนะครับใส่ไป ใส่หลายแซ่บหลายนะครับ นี่ก็ผงอร่อยเหมือนกันนะครับ ไม่มีสูตรตายตัวนะครับ ใส่ไปนิดหน่อยนะครับ เกลือนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ พอนะครับเดี๋ยวมันจะเค็มครับ ก็ยำเลยนะครับ ใส่นี่ยำเลยถูกนะครับ พริกลาบนี่หอมนะครับหอมสุดยอดนะครับ นี่แบบน้ำนะครับ แบบน้ำนะครับ ชิมดูก่อนนะครับชิมดูก่อน เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เอาผักใส่เลยนะครับ ผักใส่เลย นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ กินดูนะครับ สุดยอดนะครับเมนูนี้นะครับ กับแกล้มก็อร่อยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ แบบน้ำกับแบบแห้งนะครับ นี่อันนี้แบบแห้ง อันนี้แบบน้ำนะครับ กับข้าวเย็นนี้นะครับ ก่อนไปทำงานนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ